โอ้โห ที่นี่กว้างจังเลยนะครับ
ที่ฟาร์มนี่มีเนื้อที่อยู่ ห้าร้อยไร่นะซึ่งในห้าร้อยไร่เนี่ยเราก็ แบ่งพื้นที่เป็นปลูกหญ้าเนี่ยสี่ร้อยไร่แล้วก็อีกหนึ่งร้อยไร่นี่ก็เป็นโรงเรือนสำหรับวัวซึ่งที่ฟาร์มนี่มีวัวนมพันธุ์โฮลสไตน์อยู่ สามร้อยแปดสิบตัว
อืม
ที่มีสีขาวสีดำนั่นเหรอครับ
หรือที่เรียกอีกชื่อว่า Frisian หรือ Black and White ก็ได้ใช่ไหมคะ
แล้วทำไมต้องเลี้ยงวัวพันธุ์นี้ด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าไอ้พันธุ์โฮลสไตน์ที่ที่บอกว่า black and white หรือขาวดำเนี่ย มันให้น้ำนมเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็นอกจากน้ำนมดีแล้วไขมันเนี่ยมันมีสีขาวคนเนี่ยชอบกินไขมันสีขาวอีกด้วย เอ๊ะแล้วมันมีพันธุ์อื่นอีกไหมคุณอนุชา
อ๋อก็มีอีกหลายพันธุ์นะครับก็อย่างพันธุ์เลสเซนดี้นะครับพันธุ์เจอร์ซี่ซึ่งพันธุ์เจอร์ซี่เนี่ยเป็นพันธุ์วัวนมที่ให้ไขมันนมค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีพันธุ์ไซวานไซวานนี่เป็น วัวของอินเดียซึ่งทนกับสภาพร้อนคราวนี้อย่างในในบ้านเราเนี่ย
มันร้อน
มันร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้วัวที่เป็นวัวลูกผสมเช่นเอาพันธุ์ไซวานของอินเดียมาผสมกับพันธุ์โฮลสไตน์
อ๋อ
อ่าหรือไม่งั้นก็เอาบรามันนะครับ
อ่า
แล้วมาผสมกับพันธุ์โฮลสไตน์เพื่อให้เป็นลูกผสมให้ทนกับสภาพอากาศร้อนในบ้านเราทนต่อโรคแต่ว่าก็ให้น้ำนมสูงด้วยครับ
อ๋อเอ๊ะคุณอนุชาเห็นเขาบอกว่าเวลาจะรีดนมวัวเนี่ยต้องรีดภายในเจ็ดนาทีเนี่ยจริงไหม
จริงครับ คือวัวเนี่ยเมื่อเต้านมถูกกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นลูกวัวมาดูดนมแม่ หรือว่าวัวนมที่เราใช้เครื่องรีดเนี่ยก่อนรีดเราก็จะมีการเช็ดเต้าแล้วก็กระตุ้นเต้านมก่อน
อ๋อตอนเช็ดเต้ากับลูกวัวที่เอาหัวมาชนชนเนี่ยนะมันมันไปกระตุ้นละ
ใน ครับ ไปกระตุ้นเต้านม
อ๋อ
พอไปกระตุ้นปุ๊บเนี่ย ก็จะทำให้วัวเนี่ยหลั่งฮอร์โมนเรียกว่าออกซิโตซิน
อ่า
ออกซิโตซินตัวนี้จะทำให้วัวเนี่ยปล่อยนม
อืม
เพราะฉะนั้นในการรีดนมเนี่ย จะต้องรีดให้เสร็จภายในประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเพราะว่าฮอร์โมนออกซิโตซินเนี่ยจะหลั่งใช้เวลาหลั่งอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที
หลังจากนั้นมันหยุด
หลังจากนั้นจะหยุดคราวนี้ถ้าถ้ารีดนม
แล้ว
ช้ากว่านี้
เออ
ก็จะทำให้มีนมค้างเต้า
อ๋อ
เมื่อมีนมค้างเต้าก็จะทำให้วัวนี่เป็นเต้านมอักเสบได้
อ๋อ
แล้วแต่ละครั้งเขารีดนมวัวได้เยอะไหมอะคะ
คือวัวบางตัวก็ให้นมมากบางตัวก็ให้นมน้อยแต่ว่าโดยเฉลี่ยในบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อต่อวัน
ตรงนู้นมีลูกวัวด้วยไปดูกันไหมครับ
ได้สิเชิญครับอาจารย์ครับ
อ้าวไป